5 สิ่งนะคะที่คนทั่วไปเนี่ยมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับฝรั่งค่ะ ถ้าอยากจะมีแฟนฝรั่งก็ต้องไปทำให้ผิวดำสิ คนจะเปย์ไม่เปย์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาฝรั่งใหญ่ทุกคนค่ะเราเนี่ยเป็นสาวฮอตสาวแซ่บในสายตาเขาเราจะทำอะไรก็ได้นะคะ ว่าเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับกวินวาพาทัวร์ก็ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่กวินวาพาทอล์คเช่นเคยค่ะทุกคน รายการที่จะพาสาวทุกคนนะคะ ไปมีแฟนฝรั่งอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ confirm โดยนี่แฟนฝรั่งของวานั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าคลิปวิดีโอต่างๆที่วาได้จัดทำขึ้นจริงๆแล้วก็มาจากประสบการณ์จริง ประสบการณ์ตรงของวาเลยนะคะ บางข้ออาจจะแบบเอ๊ะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็อยากจะให้ทุกคนได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ก็ไม่ใช่ข้อเท็จจริงเนาะหวังว่าทุกคนจะนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้กับตัวเองนะคะ ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะคะ มีความ background เปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เพราะว่านี่ก็จะเป็นช่วงคริสต์มาสนะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคริสต์มาสแล้วก็มีความสุขกับเทศกาลนี้เนาะ ซึ่งถ้าใครนะคะที่ยังไม่เคยดูกวินวาพาทอล์คคลิปเก่าๆพวกเรานะคะวาก็จะลงลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปนี้เลยค่ะทุกคน นี่ไปเลือกสรรหาได้เลยตามที่ชอบเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกับ topic นี้กันเลยค่ะทุกคน ใครที่อยากจะมีแฟนฝรั่งต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ ใครที่กำลังคุยกับฝรั่งทางออนไลน์ อยากมีแฟนฝรั่งทางออนไลน์เนี่ยต้องดูคลิปนี้เลยเพราะว่ามีประโยชน์มากๆ นั่นก็คือ 5 สิ่งนะคะที่คนทั่วไปเนี่ยมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับฝรั่งค่ะ ก็บอกเลยว่าเป็นการปูพื้นก่อนลงสนามจริงนะคะ ใครที่อยากรู้ว่าข้อแรกคืออะไร เรามาเริ่มกันเลยค่ะทุกคน ข้อที่1นะคะ ความเชื่อผิดๆที่ว่าก็คือ ฝรั่งชอบเฉพาะผู้หญิงผิวแทนเท่านั้นค่ะเราคงจะเคยได้ยินมาใช่ไหมเวลาที่บ้านเรากรอกหูนะคะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายว่า ถ้าอยากจะมีแฟนฝรั่งก็ต้องไปทำให้ผิวดำสิ ยิ่งดำยิ่งดีนะคะ กาคาบพริกไปเลย ฝรั่งมันชอบแบบนี้มันชอบของแปลกนะคะ ใครที่เชื่อแบบนี้บอกเลยว่าเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ ฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้ชอบเฉพาะผู้หญิงผิวแทนเท่านั้นนะคะ ผู้หญิงที่หน้าหมวยขาวก็มีสิทธิ์ที่ฝรั่งจะชอบได้เหมือนกันนะคะ อย่าเข้าใจผิดเนาะซึ่งบางคนนะคะก็อาจจะแบบเอ๊ะจริงเหรอทำไมเดินไปไหนมาไหนนะคะ แฟนฝรั่งเมียฝรั่งเนี่ยก็จะเป็นพิมพ์เดียวกันหมดเลยก็คือผิวแทนนะคะ อย่างวายเองก็ผิวแทนทำไมถึงได้แฟนฝรั่ง หรือว่าฝรั่งเขาชอบแบบนี้เขาไม่เปิดรับพวกสาวหน้าหมวยผิวขาวเหรอคำตอบก็คือจริงๆแล้วฝรั่งบางกลุ่มเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีความคิดที่เปิดกว้างนะคะ เขาเปิดรับทุกอย่างเลยไม่ว่าคุณจะสีผิวอะไร ผมสีอะไรตาสีอะไรเขาไม่ได้สนใจในตรงนี้เนาะเพราะว่าถ้าคนมันคลิกกันนะคะ ข้างในมันจูนติดกันเนี่ยก็คือแค่นั้นจบเลยนะคะ เขาไม่ได้มาคิดตรงนี้เลย และอีกเหตุผลหนึ่งที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ว่าทำไมแฟนฝรั่งถึงมีผิวแทนก็คือ เราลองย้อนมองไปที่ประเทศของฝรั่งใช่ไหมที่มันมา ประเทศบ้านเกิดเขาเนี่ยเป็นประเทศเมืองหนาวส่วนใหญ่เนาะซึ่งมันไม่สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้ เขาก็เลยมาที่ประเทศไทย เพื่อที่จะสามารถทำกิจกรรม outdoor ที่เขาไม่สามารถทำได้นะคะ เช่น ขึ้นเขาลงห้วยนะคะ เดินป่าต่างๆ ลงทะเลลงเรือนะคะ ซึ่งกิจกรรมพวกนี้แน่นอนว่าแดดมันเผาอยู่แล้วนะคะ แล้วฝรั่งเขาก็ไม่ได้แคร์กับตรงนี้เนาะซึ่งสาวไทยที่ไปเป็นแฟนฝรั่งเนี่ยก็ต้องไปร่วมทำกิจกรรมพวกนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ดูแดดประเทศไทย ทุกคนดูแดดประเทศไทยก่อน แล้วก็จะรู้ว่าทำไมแฟนฝรั่งส่วนใหญ่ถึงมีผิวแทนนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือฝรั่งเวลาโดนแดดเนี่ยผิวเขาจะแดงเนาะแต่คนไทยอย่างเราคนเอเชียอย่างเราเนี่ยเวลาโดนแดดแล้วผิวมันก็ดำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ธรรมชาติมากๆเลยนะคะ จงเป็นตัวของตัวเองนะคะ ส่วนเรื่องสีผิวก็ไม่ต้องคิดมากเลยเนาะจะเป็นคนหน้าหมวยคนผิวขาวอะไรต่างๆ ก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ฝรั่งเขาไม่ได้มองแค่ตรงนี้ เขามองที่จิตใจแล้วก็การที่เข้ากันได้มากกว่านะคะ ข้อที่2นะคะกับความเข้าใจผิดที่บอกว่าฝรั่งเนี่ยเปย์เก่งมากๆ แล้วก็ตามใจเราทุกอย่างเลยค่ะ ข้อนี้บอกเลยว่าเป็นข้อที่มีความเข้าใจผิดกันอย่างมากนะคะ กับคนทั่วไปเนาะที่เวลาเรามองฝรั่งเนี่ยเรามองแบบโอ้โหฝรั่งทำไมรวยจังเลย เปย์เก่งนะคะ อยากได้อะไรก็ได้ขออะไรก็ให้เห็นเราแบบเป็นผู้หญิงที่มีค่ามากๆนะคะเขาแบบสรรเสริญเยินยอเรา ใครที่คิดแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าผิดค่ะ ซึ่งในความเป็นจริงนะคะ ต้องบอกเลยว่าฝรั่งไม่ได้เปย์เก่งทุกคน แล้วก็หาได้น้อยมากๆเลยนะคะ กับการที่เรานัดเจอกันครั้งแรกแล้วเขาจะแบบซื้อของทุกอย่างตามใจเรานะคะแล้วก็แบบว่าชี้นิ้วสั่งเลยจะเอานั่นจะเอานี่เขาก็แบบประเคนให้เรานะคะ บอกเลยว่าถ้าไปทำอย่างนี้นะคะ เอ่ยปากขอฝรั่งตั้งแต่แรกเจอเนี่ยเป็นอะไรที่ผิดมากๆ แล้วก็จะโดนฝรั่งเทได้ง่าย ๆนะคะ ซึ่งฝรั่งเขาจะมองว่านี่คือเงินของเขานะคะ เขาจะตัดสินใจเปย์หรือไม่เปย์หรือว่าอยากซื้ออะไรให้เราเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของเขานะคะ ซึ่งไอการที่เราจะไปชี้นิ้วสั่งอยากได้นั่นอยากได้นี่เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะตามใจเราเนาะนอกจากว่าเขาอยากจะทำให้เราเองนะคะ ถามเราว่าเราอยากได้อะไร อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงใช่ไหมไม่ใช่ว่าเราไปมองว่าเราอยากมีแฟนฝรั่งนะคะ อยากจะให้ฝรั่งเนี่ยจัดการรับผิดชอบชีวิตเราหมดเลยนะคะ มองฝรั่งเป็นธนาคารนะคะ อยากจะได้อะไรก็ชี้นิ้วสั่งนะคะ มีค่าบ้านค่ารถค่าโทรศัพท์ค่าลูกค่าทุกอย่าง หวังว่าเขาจะรับผิดชอบชีวิตเรานะคะ บอกเลยว่าเป็นความคิดที่ผิดมากๆเลยเนาะถ้าคุณไม่อยากโดนฝรั่งเทก็จงอย่าเอ่ยปากขออะไรจากฝรั่งนะคะ ถ้าเขาจะให้เนี่ยเขาจะให้เองนะคะ ทุกคน และอีกอย่างคือจงอย่าเป็นผู้หญิงที่หูเบานะคะ ไม่ใช่ได้ยินมาว่าเพื่อนของเพื่อนนะคะ มีแฟนฝรั่ง แล้วเขาเปย์จัดนะคะ จะหนักจะเต็มของอะไรก็ให้ แล้วเราอยากจะไปทำตามเขาบ้างอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าฝรั่งทุกคนมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ คนจะเปย์ไม่เปย์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเนาะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปเอ่ยปากขอเขาจะดีกว่านะคะ ถ้าเขาอยากให้เราเนี่ยเขาก็จะให้เราเองนะคะ ข้อที่3ค่ะ ความเข้าใจผิดที่บอกว่าฝรั่ง ใหญ่ทุกคน ก็ถ้าสมมุติว่าเราพูดว่าเราอยากมีแฟนฝรั่งใช่ไหมมองหาแฟนฝรั่งคนรอบตัวก็มาแล้วแบบโอ้โหทำไมอ่ะชอบของใหญ่หรอ อยากแบบโดนแบบจุกๆหรออะไรอย่างนี้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะคะ จริงอยู่ที่ค่าเฉลี่ยของมันเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่ในหมู่วงการฝรั่งนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะใหญ่นะคะ จงอย่าคาดหวังเกินเบอร์ค่ะทุกคน ซึ่งถ้าให้พูดเห็นภาพแบบว่าชัดเจนมากๆเลย ก็เปรียบเทียบเหมือนกับขนาดหน้าอกของผู้หญิงเนาะ ถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างสาวไทยกับฝรั่งนะคะ ก็จะเห็นชัดเจนว่าค่าเฉลี่ยของฝรั่งเขาก็ต้องใหญ่กว่าเรามากๆใช่ไหม แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ไม่ใช่จะมาบอกว่าผู้หญิงไทยทุกคนหน้าอกเล็กใช่ไหม อย่างวาเองก็เล็ก แต่ว่าพอเราลองมองคนรอบข้างค่ะทุกคน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะหน้าอกเล็กใช่ไหม บางคนวาก็เคยเจอที่มีเพื่อนที่โอ้โหบิ๊กบึ้มมาเลยนะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์จริงไหม เราลองมองคนรอบข้างดู เราก็จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ของแต่ละคนนะคะ ผู้หญิงไทยก็มีทั้งอกไข่ดาว อกบึ้มนะคะ ฝรั่งเองก็มีทั้ง สั้นๆ หรือยาวๆ หรือใหญ่หรือเล็ก ขึ้นอยู่แต่กับกรรมพันธุ์ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นจงอย่าคาดหวังเยอะนะคะ แล้วก็ความคิดที่แบบว่าฝรั่งเนี่ยบึ้มทุกคนใหญ่ทุกคนเป็นความคิดที่ผิดนะคะ ทุกคนเผื่อใจไว้ด้วยเนาะ ข้อที่4นะคะ กับความเชื่อผิดๆที่บอกว่าฝรั่งเนี่ยตามใจแล้วก็ take care เราดีมาก มากๆนะคะ เรียกได้ว่าใครอยากมีแฟนฝรั่งก็เอาสิฝรั่งเนี่ย take care ดีนะคะ ดูแลดีปฏิบัตินะคะ ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมนะคะ บอกเลยว่าความคิดนี้เป็นความคิดที่ผิดมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วสังคมฝรั่งเนี่ยเป็นสังคมที่ต้องช่วยเหลือพึ่งพาตัวเองเนาะ ไอการที่จะแบบมโนวาดฝันว่าฝรั่งเนี่ยเขาจะต้องมาดูแลเราแบบเจ้าหญิงนะคะ ผูกเชือกรองเท้าให้กางร่มให้เวลาฝนตก หรือว่าเปิดประตูรถให้อะไรอย่างเงี้ย คือต้องบอกเลยว่าถ้ามโนไว้ก็อาจจะ พังได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วฝรั่งเขาไม่ได้มาดูแลเราขนาดนั้นเนาะ แล้วยิ่งคนที่เป็นแฟนฝรั่งจริงๆจะรู้เลยนะคะ ว่าแฟนฝรั่งเมียฝรั่งเนี่ยต้องถึกและอดทนมากๆนะคะ เป็นแบบหญิงแกร่งเลยก็ว่าได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าฝรั่งเขาจะไม่มาแยกว่านี่คืองานผู้หญิงงานผู้ชายนะคะ เราต้องทำทุกอย่างช่วยเขาได้หมดนะคะ แบกของนะคะ หนักแค่ไหนก็ต้องช่วยนะคะ ทุกอย่างต้องแฟร์สำหรับฝรั่งเนาะ ไอการที่เหมือนเราดูในซีรีส์เกาหลีนะคะ แล้วแบบ ผู้ชายเขาดูแล take care ดี อันนั้นก็คือจะเป็นเรื่องของฝั่งผู้ชายเอเชียส่วนใหญ่ที่เขาเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าฝรั่งมันไม่ใช่อย่างนี้เลยเนาะ แต่ถ้าถามว่าเขา take care เราดีไหมในเรื่องอื่นๆ มันก็ดีนะคะ แต่ในเรื่องแบบนี้เราต้องช่วยเหลือพึ่งพาตัวเองนะคะ รับผิดชอบชีวิตตัวเองให้ได้ ไม่มีใครที่จะมานั่งป้อนข้าวเราดูแลเราเหมือนเป็นเด็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าการมีแฟนฝรั่งแล้วจะสบายนะคะ บอกเลยว่าคิดผิดมากๆเลยนะคะ ทุกคนจะต้องมีความรับผิดชอบในชีวิตตัวเองเนาะและข้อที่5นะคะ ข้อสุดท้ายนั่นก็คือ จงอย่าเข้าใจผิดว่าฝรั่งทุกคนจะต้องชอบผู้หญิงเอเชียนะคะ อย่ามั่นใจมากว่าแบบโอ้โหฉันเป็นผู้หญิงเอเชียซึ่งฝรั่งเนี่ยมันชอบแน่นอนนะคะเราเนี่ยเป็นสาวฮอตสาวแซ่บในสายตาเขาเราจะทำอะไรก็ได้นะคะบอกเลยว่านี่คือชุดความคิดที่ผิดมากๆเลยเข้าใจผิดนะคะก็อย่างที่ว่าได้บอกไปนะคะว่าฝรั่งเนี่ยก็เหมือนกับผู้ชายทั่วไปเลยเนาะที่แบบสเปคเนี่ยมันก็แตกต่างกันใช่ไหมคะฝรั่งบางกลุ่มก็อาจจะชอบผู้หญิงเอเชียจริงนะคะแต่ฝรั่งบางกลุ่มเขาอาจจะไม่ชอบไม่ได้เปิดรับเลยนะคะเช่นเขาอาจจะชอบฝรั่งด้วยกันเองนะคะครอบครัวอยากให้แต่งงานกับฝรั่งด้วยกันเองก็มีนะคะแล้วก็ ผู้หญิงผมบลอนตาฟ้าเนี่ยก็เป็นอะไรที่นิยมมากๆในหมู่ของฝรั่งเนาะคือฝรั่งบางกลุ่มเนี่ยเขามองอย่างนี้จริงๆนะคะเขามองว่าเราเป็นพวกนอกคอกเนาะเหมือนแบบอยู่ดีๆก็มาอยู่ประเทศเขามากลืนกับวัฒนธรรมของเขาในคนของเขามันแปลกนะคะซึ่งการที่ฝรั่งเหยียดคนเอเชียเนี่ยเราสามารถพบเจอได้แบบเยอะมากๆเลยเนาะหรือแม้แต่สาวไทยเองในสายตาของฝรั่งบางกลุ่มนะคะเขาก็จะเหยียดเราสารพัดเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเข้าใจผิดว่าเรายังขี่ช้างไปโรงเรียนอยู่นะคะหรือเราเป็นสาว แบบนั้นใช่ไหมที่คนส่วนใหญ่เขามองว่าเป็นผู้หญิงมาจากประเทศไทยก็ต้องเป็นผู้หญิงแบบนั้นนะคะจัดเราแบบนั้นไปแล้วเนาะหรือเรื่องของภาษาสำเนียงเราอาจจะไม่ได้เป๊ะปังขนาดนั้นเขาก็จะมองว่า พูดอะไรไม่รู้เรื่องฟังไม่ออกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะฝรั่งก็มีทั้งคนที่เปิดรับวัฒนธรรมเอเชียนะคะกับคนที่เขาปิดนะคะเขาไม่ยอมรับเลยแล้วเขาก็จะเอาแค่ฝรั่งด้วยกันเองก็มีอย่ามองว่าฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบผู้หญิงเอเชียทุกคนนะคะแล้วเราจะไปมั่นใจว่าแบบเออฉันสวยฉันเลิศฉันแซ่บแบบนี้มันก็ไม่ได้นะคะจงรู้ในตรงนี้ไว้ด้วยเนาะซึ่งวิดีโอนี้นะคะก็เหมาะกับคนที่กำลังจะเดินทางสายฝอหรือว่าไม่เคยคบกับฝรั่งเลยแล้วอยากจะรู้ว่าความเข้าใจผิดที่มันเป็นอยู่นะคะจริงๆแล้วมันคืออะไรนะคะวาก็มาอธิบายทุกคนฟังเนาะซึ่งถ้าทุกคนชอบแล้วก็เห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวาก็จะทำคอนเทนต์ดีๆออกมาให้กับสาวๆทุกคนที่กำลังหาแฟนฝรั่งอยู่นะคะแล้ววาก็หวังว่าทุกคนจะนำ5สิ่งนะคะที่คนทั่วไปมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับฝรั่งนะคะไปปรับใช้แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังเดินทางสายฝอกันด้วยนะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย Merry Christmas นะคะ